สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับ Toyota Hilux Revo สี่ ประตูนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าเป็นตัว Double Cab นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ยังไม่ทำส่วนลดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามีส่วนลดให้นะคะอ่ะคันนี้นะคะลูกค้าเป็นรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ สี่ ประตูที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่ามีเข้ามาบ้างไหมเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ขอเป็น สี่ ประตูตัวสูงคันนี้แอดมินแนะนำเลยนะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ คันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะเพิ่งเข้าใหม่สภาพเดิมๆเลยนะคะ สีก็เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าสภาพจะใหม่และสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้แอดมินการันตีเลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ อย่างน้อยๆก็แค่รอยขีดข่วนเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ สวยมากนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าเป็นตัวมิดนะคะอ่ะมิด <laughs> มิดซีรีส์วะอ่ะโอเค ด้านหน้าของเขานะคะ ลูกค้ากระจังหน้าก็ยังเดิมๆเลยนะคะ เป็นแบบอ่าโครเมียมนะคะ ล้อมรอบนะคะ สีดำเนาะข้างในแล้วก็มีโตโยต้านะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าให้นะคะ ในตัวไฟนะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ บวกกับ daylight นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะส่องสว่างมากนะคะ ลูกค้าอ่าไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมของอ่าตัวไฟหน้านะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้าพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้ามีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ในตัวล้อแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กอลลอยของแท้จากโตโยต้าเลยนะคะนี่ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าดอกยางยังมีอยู่เลยนะคะ นี่ยังเป็นปีใหม่นะคะ แต่ถ้ารถคันไหนนะคะที่เป็นยางเก่าปีเก่านะคะแอดมิน บอกได้เลยนะคะว่าตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดนะคะ ในส่วนของยางนะ ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ Hilux ให้นะคะ ตัวจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีที่เสียบกุญแจเปิดให้ด้วยนะคะอาสามารถปลดล็อกและล็อกได้จากตรงนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะคะ ว่าจะสะอาดและสวยขนาดไหน นี่คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ในตัวของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะอ่ะเบาะด้านหน้าคนฝั่งคนขับนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง หรือจะเอนในส่วนของพนักพิงได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าไม่มีปัญหานะคะ ในตัวของพวงมาลัย พวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ หรือจะเป็นโหมดสั่งการด้วยเสียงก็มีให้นะคะ ลูกค้ารับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะคะอ่ะอ่าคันนี้นะคะวิ่งใช้งานน้อยมากนะคะ ลูกค้าวิ่งไปแค่ ส หมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะคะอ่าปีใหม่จริงนะคะ แล้วก็ใช้งานน้อยด้วยนะคะ ตัวหน้าจอของเครื่องเล่นนะคะ ลูกค้าเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ โหมดต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth นะคะ ใช้งานได้ปกติเชื่อมต่อได้ปกติเลยนะคะ ในตัวของอที่ปรับแอร์นะคะ ยังเป็นแบบ manual นะคะ สามารถปรับได้ปกติเช่นเดียวกัน ด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะสองฝั่งซ้ายขวา พร้อมกับที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะ เกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านบนซ้ายมือสุดนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะตรงกลางนะ ตรงที่ข้างวางแก้วน้ำมีปุ่มปรับโหมด Eco ให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ที่พักแขนจะมีกล่องเก็บของให้ด้วยหนึ่งช่องนะคะ ด้านบนก็จะมีที่เก็บ แว่นตาให้นะคะ ไฟเก๋งก็ยังออกปกตินะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลัง โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ให้ดูด้านหน้ากับภายในไปแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหลังมีทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ในตัวเซ็นเซอร์นะอ่ะที่จะเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นแบบมือดึงนะคะอ่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ในตัวฝาท้าย ตรงที่จับเปิดมีกล้องให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นกล้องมองหลังกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ ก็แสดงที่หน้าจอด้านในของตัวรถได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามก็ส่องสว่างปกตินะคะ พร้อมกับตัวบันไดท้ายหรือกันชนท้ายนะคะ มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค หากท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ กระบะตอนเดียวกระบะติดคอกตู้ทึบไว้วิ่งใช้งานขนของนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถครอบครัวก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็สอบถามกันได้เลยนะคะ อยากได้รถที่งวดเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ ราคาไม่เกินกี่แสนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะถ้าเข้ามาช่วงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมีส่วนลดสูงสุดให้ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเข้ามา ดูรถทดลองขับได้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ พร้อมกับทำสัญญาถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะโอเค ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถเข้ามารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ